Xinyan ตัวละครธาตุไฟที่เน้น buff หรือทำ damage กายภาพและยังสามารถสร้างโล่ที่สามารถแปะธาตุไฟได้ด้วย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาหยิบมาปั้นนะ ก่อนอื่นผมขอพูดถึงกลุ่มดาวที่สองก่อนเราจะยึดกลุ่มดาวที่สองเป็นหลักนะ กลุ่มดาวที่สองจะทำให้ความเสียหายกายภาพของท่าไม้ตาย มีอัตราคริเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และหลังจากใช้ท่าไม้ตายก็จะสร้างโล่เลเวลสามให้ โล่ปกติแล้วจะถูกสร้างด้วย skill ธาตุนะ เลเวลของโล่จะขึ้นอยู่กับจำนวนของศัตรูที่ skill ธาตุโจมตีโดน และจะมีแค่โล่เลเวลสามเท่านั้นที่จะสร้างความเสียหายไฟเป็นระยะระยะ เราสามารถลดจำนวนของศัตรูที่ถูก skill ธาตุโจมตีได้ด้วยพรสวรรค์ติดตัวนี้นะ ความหนาของโล่จะขึ้นอยู่กับค่าพลังป้องกัน และความเสียหายไฟจะขึ้นอยู่กับค่าพลังโจมตี โบนัสไฟแล้วก็อื่นๆนั่นแหละแต่ว่าไม่ต้องไปสนใจหรอกมันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น ถ้าอยากได้โล่หนาๆเลย เราสามารถใส่สองป้องกันแบบนี้ก็ได้นะ ไอ้สองตัวนี้ที่มันฟิกค่าเราใส่เป็นสี่ดาวได้ ส่วนที่เหลือป้องกันบวกยี่สิบ อันนี้ก็จะได้โล่หนาที่สุด แต่ว่าที่ผมแนะนำจะแนะนำให้ใส่ Noblesse เพื่อเพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อน แล้วก็ได้ความเสียหายท่าไม่ตายอีกด้วยนั่นแหละ ถ้าเล่นกับตัว Nod-Krai ใส่ Silken Moon ก็ได้ และก็ถ้าเล่นกับตัวไม้ใส่ Deep Wood ก็ได้นะ Scroll of Hero ก็ใช้ได้แต่ว่าได้แค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นโบนัสความเสียหายธาตุนะ และ Tenacity ถ้าจะให้ได้เซตสี่ชิ้นในกรณีปกติ เราต้องให้ skill ธาตุโจมตีโดนศัตรูสองตัว หรือเราต้องปลดล็อกกลุ่มดาวที่สองแล้วใช้ท่าไม่ตายนั่นแหละ Tenacity ถึงได้ใช้นะ ต่อมาถ้าจะเอาโล่หนาๆเราสามารถใส่อาวุธ craft ชิ้นนี้ที่ให้ค่าพลังป้องกันมาก็ได้ แต่ว่าถ้าจะ buff เพื่อนสามารถใส่ไอ้ที่เป็นพลังโจมตีตัวนี้ก็ได้ แต่ว่ามีเงื่อนไขว่าต้องโจมตีถูกศัตรูที่มีพลังชีวิตต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ปกติจะใช้เป็นฟาวเนียสหรือสกิฟิเชียลกัน แต่ว่าอาวุธสายชำนาญชิ้นนี้กับชิ้นนี้ก็สามารถใช้ได้นะ แล้วก็จริงๆแล้ว Xinyan เล่นเป็นชำนาญก็ได้ เล่นเผาไหม้กับเบ่งบานอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่ชำนาญพวกนี้ไปฉีกๆไปแบบนี้ก็ได้นะ ต่อมาเรื่องของ damage กายภาพจะมีอยู่ในพรสวรรค์ติดตัวตรงนี้ก็คือตัวละครที่อยู่ในโล่ป้องกันของ Xinyan จะสร้างความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้จริงๆมันคือโบนัสกายภาพนะ แต่ทำไมเขาเขียนอย่างนี้ไม่รู้ แล้วก็มีอยู่ในกลุ่มดาวที่สี่ด้วย ความเสียหายจากการแกว่งกีตาร์ใน skill ธาตุจะลดความต้านทานกายภาพของศัตรูลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบสอง วินาที การเล่น Xinyan แบบออกมาสู้อยู่บนสนามเนี่ย ผมจะอ้างอิงจากกลุ่มดาวที่หก เราจะเล่นแบบชาร์จโจมตีนะ กลุ่มดาวที่หกเนี่ยจะลดพลังกายในการชาร์จโจมตีลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และจะเพิ่มพลังโจมตีในขณะที่ชาร์จโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกันให้ด้วยนะ อาติแฟกต์ เราจะใช้เป็นสองกายภาพแบบนี้ สี่ Pure Flame หรือ สี่ Emblem ก็ได้นะ สำหรับ สี่ Pure Flame เนี่ย เราจะต้องมีโล่ เลเวล สาม นะ ถึงจะดี ถ้าสู้กับศัตรูตัวเดียวเนี่ย ผมแนะนำสองกายภาพจะดีกว่านะ และในส่วนของนาฬิกาเราจะใส่เป็นพลังโจมตีหรือฟื้นพลังงานนะ เดี๋ยวเรื่องพลังป้องกันเดี๋ยวพูดอีกที แล้วก็ถ้วยเป็นโบนัสกายภาพหรือพลังโจมตีก็ได้ขึ้นอยู่กับอัตราคลิความแรงคลิเพราะเราได้ไอตัวโบนัสกายภาพมาจากเซตสองชิ้นตัวนี้แล้ว หรือสีเพียวเฟรมแล้วนะ สำหรับมงกุฎถ้าเล่นแบบ damage ถ้าไม่ตายอย่างเดียวเนี่ยใส่เป็นความแรงคีไปเลยก็ได้แต่ว่าถ้าจะเล่นแบบจากการชาร์จโจมตีด้วยเราจะใส่เป็นอัตราคลินะ และในส่วนต่อมาอาวุธ เราสามารถใส่ของอิโตะชิ้นนี้ก็ได้ หรือจะใส่เป็นอัตราคลิความแรงคลิชิ้นอื่นก็แล้วแต่เลยกายภาพตัวนี้ก็ได้ จริงๆแล้วกายภาพตัวนี้เอาไปบัฟให้คนอื่นก็ได้นะ ผมก็ลืมไปอาจจะช่วยเพิ่มความเร็วโจมตีปกติ แล้วก็ชาร์จโจมตี เออไม่ใช่ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้สำหรับเรื่องของอาวุธ และก็อาร์ติแฟกต์ เรื่องที่ไม่ควรใส่เป็นพลังป้องกันก็เพราะว่าไอตัว damage ทั้งหมดของ Xinyan คิดจากค่าพลังโจมตีนะ ถ้าเราใส่ค่าป้องกันเข้าไปมันก็จะแรงแค่การชาร์จโจมตี ถ้าไม่ตายก็จะไม่แรง เพราะว่ากลุ่มดาวที่หกเนี่ยมันแปลงค่าป้องกัน ไปเป็นพลังโจมตีแค่ตอนที่ชาร์จโจมตีนะ ผมคิดว่าที่ Xinyan เป็นธาตุไฟไม่ใช่ธาตุไฟฟ้าหรือน้ำแข็งที่จะทำปฏิกิริยานำไฟฟ้าเพื่อลดต้านทานกายภาพเนี่ย ไอเดียเริ่มต้นน่าจะมาจากเรื่องที่ถ้าเราใส่ไฟสองตัวในทีม จะเพิ่มพลังโจมตีขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในทีมนี้ถ้าเบนเน็ตปลดคุมดาวที่หกก็จบนะ แล้วก็ทีมกายภาพผมได้ลองเล่นหลายๆแบบแล้วก็คือ ยังไม่ไหวนะตอนนี้ ต้องรอให้เกมดูว่าจะมีอะไรอัปเดตมา แล้วก็ได้ลองเล่นทีมเบ่งบานดูแล้ว ก็ ยังไม่ไหวเหมือนกันสำหรับ Xinyan เพราะว่าเราเปลี่ยนตัวไฟเป็นตัวอื่นจะดีกว่าเอา Xinyan มาทำเบ่งบานนะ และสำหรับใครที่จะเปิดตัวละครรีรันเหล่านี้สามารถเติมเกมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิธีเติมอยู่ที่มุมขวาบนนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเราสามารถใส่ดีโอนาเพื่อให้ Xinyan มาทำ Dragon Strike แบบนี้ก็ได้นะ แต่นี้น่าจะเป็น bug strike
คนลอยสิ่งท้องนภาสวยตระการไปไกล โลกทั้งใบร้อนแรง ทุกความเปลี่ยนแปลงสร้างยุคสมัย ช่วยจุดประกายไฟ rock and roll Yeah เกิดแก่จะตายกายาโรยราเป็นกันทุกคน อย่าลุกลนเลยโลกพิเศษเอ่ยจงนำทางไป Yeah เพลิงตายโลกามิสลายไปด้วยสายน้ำทาราก้าวเดินออกมาในราตรีนี้ยังอีกยาวไกล คนลอยถึงท้องนภาสวยตราการไปไกล โลกทั้งใบร้อนแรง ทุกความเปลี่ยนแปลงสร้างยุคสมัย ช่วยจุดประกายไฟ rock and roll เกิดแก่จะตายกายาโรยราเป็นกันทุกคน อย่าลุกลนเลยโลกเสียเอ่ยจงมันทำไป yeah เป็นตายโลกามิสลายไปด้วยสายน้ำทาราก้าวเดินออกมาในราตรีนี้ยังอีกยาวไกล Yo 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 yo.